สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เที่ยงแล้ว หาแนวตำละบ่ ขอมีแนวตำอยู่เด้อวันนี้มาเบิ่งแซ่บคือเก่า นี่แหละค่ะ ตำซั่วขนมจีนกุ้งสดนะคะ นี่ไง มีกุ้งมีขนมจีนนะคะ สายตำไม่ควรพลาดค่ะตรงนี้พอโอ้ยกุ้งไหม พวกพริกก็เป็นหน่วยๆอยู่พอโอ้ยพริกแห้งแล้วค่ะนี่ใส่พริกแห้งตำ โอ้ยขวดโคกใส่กันเลยค่ะพวกสีสันไหม นะคะ แดงจึ้งคืงอุ้ยจัดจ้านจวดจาดนะคะเนี่ย พวก ปะหนะขวดใส่ถาดค่ะบาทที่นี่นะคะเบิ่งนะ อู้ยสีสัน เอาละค่ะไปขวดใส่ถาดกันเลยจ้า มาค่ะนี่ขวดใส่ถาดให้เบิ่งละ อู้มากินขนมจีนอ่าตำซั่วขนมจีนกุ้งสดด้วยกันนะคะ ทุกคนนี่ไง ว้าวนี่โอ้ มาค่ะ น่ากินไหมเอ่ย มาค่ะ ทุกคนมากินขนมจีนอ่าตำซั่วด้วยกันนะคะ ตอนเที่ยงต้องหาอะไรตำแซ่บๆนะคะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ